ลมมันแรงครับมันตีกลับอุ้ย ไม่ได้ไม่ได้แรงไปแรงไป อย่างท่านนี้นะครับ สุกครับผมเราจะสวัสดีครับ วันนี้พี่จ่าจะมา สาธิตเตาตัวใหม่ล่าสุดนะครับกอแกกด้วยกอแกกไอ้ที่หมุนกอแกกอะ สาธิตเตาตัวใหม่นะครับรุ่นเรือดำน้ำเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้นะครับแต่ยังไม่ได้ทำไม่ได้หุ้มฉนวนเซรามิกไฟเบอร์นะครับ เอาเพียงแค่เราเชื่อมเสร็จอะไรเสร็จยัดฟืนก็จะเป็นพวกปีกไม้ ค่อนข้างจะ เอาเรื่องอยู่นะครับบรรจุเข้าไปเต็มเตานะครับเต็มเตาเลย นี่ ตอนนี้สุกไม่สุกไม่รู้นะครับเรามาเช็คระบบเฉยๆนะครับว่ามันมีรอยรั่วอะไรหรือไม่แล้วก็ดูสมรรถนะของมันก่อนผมจะใช้น้ำมันนะครับเตาตรงนี้จะใช้น้ำมัน นี่ คงใส่ได้แค่นี้ก่อนนะครับปิดฝา ยังฉุกระหกอยู่นะครับ น็อตก็ยังไม่ได้ใส่อ้าวลืม เอาตัวนี้ออกมาก่อน ใหม่จริงๆครับพี่น้อง พอดีรีบทำคลิปจะได้ตรวจเช็คความเรียบร้อยนะครับ น็อตยังไม่ได้ยิงแบบ ยังไม่ได้เชื่อมข้างหลังนะครับ ผมจะใช้แบบร้อยก่อนเพื่อเช็ค ระบบ ว่ามันมีอะไรต้องแก้ไขบ้างนะครับ ก็จะเผาวันนี้เลย โอเค ฝาเนี่ยอาจจะมีรั่วนะครับฝานี่เดี๋ยวผมทำใหม่นะครับทำใหม่ เอามาเช็คระบบ หาวิธีที่ทำให้ฝามัน ใส่ง่ายๆกว่านี้นะครับครับหลังจากขันน็อตเสร็จนะครับเดี๋ยวพี่จ่าจะเริ่มใช้เตาน้ำมันนะครับอุ่นเตาน้ำมันจากข้างนอกก่อนแล้วค่อยยัดเข้าไปห้องเชื้อเพลิงวันนี้จะยังไม่ใช้ฟืนนะครับจะดูเช็คดูระบบว่าตรงไหนบ้างที่มันรั่วนะครับเดี๋ยวจะให้ดูรอบๆก่อนนะครับผม ครับนี้ผมจะเริ่ม อุ่นน้ำมันก่อนนะครับวอร์มน้ำมันก่อน อุ้ย <laughs> มา spark หน้า อันนี้พอดีว่าปล่องที่มันจะขึ้นข้างบนนะครับผมบังเอิญว่าผมยังไม่ได้เสริมขานะครับมันก็เลยเข้าไม่ได้ก็เลยใช้แบบยิงตรงไปเลยนะครับ เอาแบบด่วนจีเลยนะพี่น้องวันนี้ด่วนมากๆนะครับเอาแบบ ทดลองให้เห็นแบบ จะกันไปเลยนะครับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวปล่อยน้ำมันไปก่อนนะครับปล่อยน้ำมันไปก่อน เร็วมากด่วนจีเลยพี่น้อง ลมมันแรงครับมันตีกลับอุ้ย ไม่ได้ไม่ได้แรงไปแรงไป อันนั้นเบนซินนะครับเบนซิน ยังเป็นเบนซินอยู่ คือเราต้องอุ่นน้ำมันนะครับให้ร้อนก่อนนะครับ ว่า มันจะมีรอยรั่วอะไรตรงไหนไหมนะครับคือสุกไม่สุกไม่ซีเรียสเพราะว่าพี่จ่ายังไม่ได้หุ้มเซรามิกไฟเบอร์นะครับถ้าหุ้มเซรามิกไฟเบอร์เนี่ย มั่นใจว่า ความร้อนมันจะสูงแล้วก็ทำให้ฟืนสุกได้ตอนนี้คือลองระบบก่อนนะครับเป็นตัวใหม่ที่คิดเมื่อวานทำเมื่อวานเพิ่งเสร็จวันนี้เมื่อเย็นนะครับ คิดไวมาก คิดปุ๊บแวบเข้ามาในหัวพี่จ่าก็เลยเอาเลยนะครับเดี๋ยวไงรอให้น้ำมันเดือดก่อนนะครับให้น้ำมันเริ่มติดไฟแล้วก็จะปิดฝาด้านบนแล้วก็ปล่อยให้มันไปตอนนี้เวลาน่าจะอยู่ประมาณทัก ก็เกือบ2 ทุ่มนะครับเกือบ2 ทุ่มแล้ว เดี๋ยวยังไงก็ติดตามไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวทำคลิปให้ดูนะครับ น้ำมันน่าจะเริ่ม ร้อนแล้วเดี๋ยวผมปิดน้ำมันก่อนนะครับค่อยๆปล่อยไปทีละน้อยนะครับ ให้น้ำมันเก่า ในอุณหภูมิมันสูงก่อน ใช้พัดลมช่วยนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมปิดฝาก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวมันจะปิดไม่ได้มันร้อนนะครับ โอ้ ไฟเข้าไปข้างในแล้วนะครับ พอฟืนมันเริ่มร้อนนะครับทีนี้ความร้อนที่กลายเป็นไอเนี่ยก็จะ ออกมาให้เราเห็นว่ามันรั่วตรงไหนแต่ถ้าไม่ออกเลยเนี่ยก็ดีนะครับท่อแก๊สก็คือทำระบบเดียวกับ ถัง2 ลิตรทั่วๆไปนะครับระบบท่อแก๊สดิ่งแนวดิ่งนะครับตัวนี้ ขนาดบรรจุ พี่จ่าคิดว่าไม่ต่ำกว่า5 กระสอบนะครับ5 กระสอบแต่ถ้าเป็นรุ่นที่ทำจำหน่ายนะถ้าตัวนี้ผ่านนะครับถ้ามันผ่านถ้ามันทำงานได้แบบรวดเร็วเหมือนกับพวกเตาพวกประวิตรประยุทธ์เนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ราคาซอฟต์ลงมาเล็กน้อยแต่ทำยากกว่า นะครับยากกว่าเชื่อมเยอะกว่า นะครับ แต่ก็คอยดูก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะไม่ตั้งราคานะครับเดี๋ยวให้ผมทำสำเร็จก่อนตัวนี้ด้านหน้าเป็นที่หุ้มเซรามิกไฟเบอร์นะครับเซรามิกไฟเบอร์ด้านข้างหุ้มทั้งหมดนะครับแล้วก็ใส่สังกะสีสวยๆแบบตัวของ ลุง ป้อมนะครับ ตัวนี้รุ่นทักษิณรักชาตินะครับรุ่นนี้ รุ่นเรือดำน้ำ <laughs> เดี๋ยวพี่จ่าจะถ่ายทอดให้ชมกันเรื่อยๆนะครับผมตัวนี้ก็ ลุยหน่อยนะครับลุยมันคิดได้ก็ทำมันมีอีกหลายแบบในหัวพี่จ่านะครับเยอะมากเดี๋ยวทำเสร็จแล้วนะครับพี่จ่าจะมาสอนทำแนะนำทำว่ามันทำยังไงบ้างนะครับตอนนี้ขอทดลองดูก่อนนะครับ ครับผ่านไปเพียงแค่10 นาทีนะครับ พอเตาเริ่มแดงนะครับ ควันเริ่มออกมาแล้วนะครับโอ้ความร้อนดีมากครับพี่น้อง ฝายังไม่สนิทยังไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นตัวทดสอบนะครับ อู้ เตาตัวนี้ร้อนดีมาก10 นาทีนะครับควันออกแล้ว เดี๋ยวผมจะคอยดูเช็คดูรอยรั่วนะครับว่ามีตัวไหนต้องแก้ไขหรือไม่ตอนนี้ยังมองไม่ออกนะครับเพราะว่ามันยังมีออกมาแค่บางชุด อาจจะต้องดูพวกรอยเชื่อมแต่ตรงฝาไม่เป็นไรนะครับปล่อยให้มันออกมา ออกเยอะออกน้อยไม่ใช่ปัญหานะครับ แต่ถ้ามันคายแก๊สเนี่ยผมว่าน่าจะออกเยอะแน่นอนเพราะว่า แค่10 นาทีเนี่ยมันออกมาขนาดนี้แล้วนะครับ ก็เหล็กธรรมดาต้องเข้าใจครับผมไม่ใช่เหล็กหนาถึง5 มิลนะครับมันแค่3 มิล3 มิลกว่าอย่างเงี้ย แล้วก็เราได้ยืดด้วยมือนะครับมันก็เลย ไม่สนิทนะครับไม่สนิททีนี้การทำฝาเนี่ย ว่าแบบน็อตดีที่สุดแล้วนะครับดีกว่าทุกรุ่นแล้วแต่เพียงแค่เราอาจจะต้องทำประเก็นนะครับทำประเก็นให้มัน ตอนนี้ก็ อยู่ข้างๆลุงป้อมนะครับ ไฟก็ รุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้ว เริ่มมีไฟขึ้นไปบ้างเล็กน้อยแต่พี่จ่าไม่รอช้านะครับเหมือนเดิม ใช้ฟืนท่อนเล็กๆนะครับทิ้งเข้าไปช่วยนะครับ ขี้เกียจรอแล้วนะครับอยากจะให้มันร้อนจัดจะให้รู้ไปเลยว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับตอนมันคายแก๊ส ก็ใส่ไม่เยอะครับใส่เข้าไปแค่เศษเล็กๆแป๊บเดียวมันก็ลุกนะครับเพราะว่าในห้องเชื้อเพลิงมันร้อนจัดนะครับไฟมันก็เลยขึ้นป่องแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราอยากใช้น้ำมันก็ใจเย็นไปเรื่อยก็ได้นะครับปล่อยไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ครับ1 ชั่วโมงผ่านไปนะครับยังไม่มีท่าทีจะคายแก๊สนะครับแต่ความร้อนก็โอเคอยู่หลังจากผมได้บรรจุฟืนเข้าไปบ้างเล็กน้อยนะครับผมเตานี้นะครับผมเอามาเพื่อพิสูจน์ดูว่ามันมีรอยรั่วหรือว่ามีตัวอะไรต้องแก้ไขหรือไม่นะครับเดี๋ยวหมดน้ำมันกระปุกนี้นะครับผมก็หยุดนะครับหยุด เสร็จแล้วพรุ่งนี้ก็จะมีการหุ้มเซรามิกไฟเบอร์ใหม่นะครับหุ้มเซรามิกก่อน ก็รอให้หมดไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งถ้า มันยังไม่หมดหรือมันคายแก๊สระหว่างที่มันใช้น้ำมันอยู่เนี่ยก็จะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้1 ชั่วโมงนะครับยังไม่คายแก๊สนะครับ1 ชั่วโมง เดี๋ยวรอหมดกระปุกนี้ก่อนผมก็จะหยุดเลยแต่ว่าเดี๋ยวจะลอง ดันให้ได้2 ชั่วโมงก่อนนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้หุ้มเซรามิกไฟเบอร์นะครับ ดันได้2 ชั่วโมงถ้า2 ชั่วโมงไม่คายแก๊สผมก็จะหยุดเลยนะครับ ให้น้ำมันหมดไป จบ แล้วพรุ่งนี้นะครับจะมาลองหุ้มเซรามิกไฟเบอร์ และเผาใหม่นะครับเผาใหม่ถ้าตัวนี้ไม่คายแก๊สนะเผาใหม่อีกรอบนึงจะใช้เวลาเร็วขึ้นนะครับ ครับผมเข้าสู่ชั่วโมงครึ่งนะครับ เป็นไปตาม คาดหมายแก๊สอ่อนๆเริ่มคายลงมาแล้วนี่ผมปิดพัดลมนะครับ เดี๋ยวลองเปิดพัดลมนะครับ มีไฟนะครับไฟลุกออกมาเปลวๆเพราะผมทิ้งฟืนเอาไว้ให้เกิดความร้อนนะครับ เดี๋ยวดูปิดลมอีกทีหนึ่งนะครับ นั่นคือไฟแก๊สที่พุ่งลงมาไฟอ่อนๆนะครับยังไม่แรงนะฮะ เป็นไฟอ่อนนี่เสียงของ แก๊สเริ่มคายออกมาแล้ว เปิดลมเลย จะได้ร้อนนะครับจะได้ร้อน ไฟขึ้นป่อง โอเค งั้นคงต้อง ไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับน้ำมันยังไม่หมดนะครับ ไปอีกสักระยะหนึ่ง เพื่อมันคายนะครับ ไฟที่เห็นนะครับเป็นไฟจากแก๊สแล้วก็น้ำมันไฟแก๊สจะเป็นไฟอ่อนๆที่ปะทะลงมานะครับปะทะลงมาจากด้านบน ลงมาด้านล่างนั่นคือแก๊สมาแล้วนะครับส่วนฟืนเราจะไม่บรรจุเข้าไปแล้วนะครับเราไว้แค่นี้เพื่อให้รักษาอุณหภูมิเท่านั้นเองแล้วก็จะใช้น้ำมันนะครับน้ำมันช่วยเร่งน้ำมันตอนนี้เพื่อให้มันร้อนจัดแล้วก็ให้มันคายแก๊สลงมาไวจากพี่จ่าคิดว่าจะ ใช้แค่น้ำมันหมดกระบอกนี้เท่านั้นเองนะครับพอจะหมดมาดูอีกทีเมื่อกี้ไปอาบน้ำมานะครับมองมาเห็นเอ้า แก๊สมาแล้วนี่หว่าแสดงว่ามาก่อนหน้าเพราะพี่จ่าออกไปให้อาหารหมา <laughs> ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับไม่รู้ว่ามันคายก่อนหน้านานหรือยังนี่ฝั่งนี้จะเห็นแก๊สได้ชัดเจนนะครับ นี่คือแก๊สที่ลงมาแล้วแต่ยังไม่แรงนะครับตอนนี้ถือว่าไม่แรงอาจจะเป็นแก๊สในชุดแรกแต่ว่าในช่วงนี้ที่มันคายแก๊สวิธีทำก็คือพยายามเร่งนะครับเร่งไฟให้สูงขึ้นก็คือผมจะใช้น้ำมัน ให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับคือ เร่งน้ำมันลงมาอีกนะครับเพื่อให้ อุณหภูมิสูงขึ้นนะครับทีนี้ไฟมันก็แก๊สเราก็จะมาแบบเต็มเลยนี่ไฟกำลังขึ้นป่องบางนะครับ ก็ควันน้อยนะครับควันน้อยมีเพียงแค่ ตามฝาประตูของพี่จ่าที่ ทำมาแบบลวกๆก่อนนะครับเพื่อทดสอบ ส่วนตัวอื่นนั้นรอยรั่วไม่มีนะครับไม่มีรอยรั่วจากจุดอื่นมีเพียงแค่ประตูเท่านั้นถือว่าพรุ่งนี้ก็พร้อมที่จะหุ้มเซรามิกไฟเบอร์นะครับแล้วก็ทำตัวจริงออกมาจำหน่ายนะครับ แค่นี้ก็รู้แล้วครับผมไม่ต้องทำจนสำเร็จหรอกเพราะว่าดูแค่นี้เพราะจากประสบการณ์นะเนาะ เรามีประสบการณ์ในการเผาถ่านเรารู้ดีว่ามันเกิดอาการแบบนี้มันถือว่ามาที่ทางที่ดีนะครับส่วนฝานั้นเราค่อยแก้ไขใหม่นะครับ ก็ไม่ใช่เป็นปัญหาเท่าไหร่ควันแค่นี้เองนะครับแต่ว่าตอนมันคายแก๊สหนักๆเนี่ยมันอาจจะพุ่งมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปเก็บงานเอานะครับ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับ ครับ พอดี เมื่อคืนนะครับเจ็บตาผมสู้ไม่ไหวนะครับมองแสงมองอะไรไม่ไหวเนื่องจากเชื่อมเหล็กนะครับ ก็เลยหยุดไปประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งให้ไฟมันดับไปแล้วก็น้ำมันหมดเตาวันนี้มาเผาใหม่ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะเพื่อความแน่ใจ ใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบ2 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้แก๊สมาแล้วเดี๋ยวผมปิดพัดลมก่อนนะครับ วันนี้ขอสู้อีกทีหนึ่งอาการดีขึ้นแล้วนะครับเรื่องตาเรื่องอะไรเนี่ย นี่คือแก๊สที่พุ่ง ลงมา อย่างเงี้ยสุกแน่นอนครับพี่น้อง นี่ขนาดไม่ได้หุ้มเซรามิกไฟเบอร์นะครับ อันนี้คือแก๊สนะครับ ส่วนไฟด้านหน้าก็คือไฟจากปล่องไฟ ตัวนี้แก๊สเพิ่งลงนะครับเพิ่งลง ประมาณเกือบ2 ชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งกว่าๆครับ นะเดี๋ยวผมช่วยพัดลม เข้าไป รักษาอุณหภูมินะครับ ให้มัน อุณหภูมิสูงนะครับ ไม่ให้มันลดถ้าลดมาแก๊สมันจะหยุดนะครับ อันนี้ไฟจากน้ำมันนะครับลมไปแล้ว นี่ควันก็น้อยนะครับควันน้อยตัวนี้ โอเค ทีนี้ก็จะมีการหุ้มเซรามิกไฟเบอร์นะครับ ทีนี้รอดูก่อนว่ามันจะคาย แรงขึ้นมาอีกไหมนะครับ สวัสดีตอนเช้าอีกวันหนึ่งนะครับผม นี่พี่จ่าจะมาเปิดเตา ตัวรุ่นกระป๋องของพี่จ่านะครับ หลังจากที่เผาอยู่2รอบนะครับ รอบแรก เผาอยู่2 ชั่วโมงกว่าพอดีพี่จ่าตาเจ็บนะครับไม่ไหวก็เลยต้องหยุดการเผาก่อน แล้วก็วันรุ่งขึ้นมาเผาอีกประมาณชั่วโมงกว่าก็คายแก๊สออกมานะครับ แต่การคายแก๊สนั้นไม่รุนแรงเหมือนเตาทรงอื่น อันนี้อาจจะเป็นที่รูปทรงด้วยนะครับ เรายังฟันธงไม่ได้ว่ามันสุกหรือไม่นะครับ วันนี้ก็เลยจะมาเปิดเตาเช้าวันนี้ประมาณ 8:30 นะครับ เตายังมีอุณหภูมิสูงอยู่แต่อาศัยว่าช่วงนี้มันหน้าหนาว อากาศมันก็เลยเย็นเร็ว แต่ว่าถ่านเนี่ยอาจจะยังไม่ดับนะครับ แต่ผมรีบร้อนเปิดนะครับ จะได้แก้ไขจะได้ทำการปรับปรุงเพื่อใส่เซรามิกไฟเบอร์ในรอบนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดเตาเลยนะครับ โอเค ถอดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่ามันสุกหรือไม่ อันนี้สุกไม่สุกไม่ใช่ปัญหานะครับ แค่ระบบมันทำงานได้ปกติก็ถือว่าโอเคแล้ว เพราะว่าตัวมันเป็นรุ่นเปื่อยนะครับ เหมือนกับตัวรุ่น อีกรุ่นหนึ่งรุ่นป้อมผมนะครับ รุ่นเผาเปื่อยก็ถือว่าโอเคอยู่ อันนี้น็อตผมยังไม่ได้ โอ้ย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 ลุ้นก่อนลุ้นก่อนลุ้นก่อน โอ้โห ยุบตัวลงมาเยอะเนื่องจากว่าเป็นฟืนที่พี่จ่าโยนนะครับ ด้านหน้าติดประตูนะครับ ยังไม่สุก 100% นี่ นะครับ ยังเป็นสีแบบคล้ายๆไม่สุกอยู่แดงๆอยู่นี้ก็ขยับมาดูด้านใน ตรงนี้น้ำหนักยังหนักอยู่นะครับ ยังหนักอยู่ ยุบลงมา ประมาณหนึ่งนะครับ ประมาณหนึ่งซึ่งถ้ามันสุกจะยุบเยอะกว่านี้ เดี๋ยวผมมาดูท่อนข้างในกัน ท่อนที่บริเวณใกล้ๆปล่องนะครับ อย่างท่อนนี้นะครับ สุกครับผม เราจับดูรู้เลยนะครับว่าสุก นี่ครับ ข้างในนะครับ ตัวนี้สุกนะครับ ตัวนี้สุก แสดงว่า เราอาจจะต้องเพิ่มปล่องนะครับ ปล่อง ข้างใน แต่ทีนี้ว่า ถ้าเราหุ้มเซรามิกไฟเบอร์นะครับ ด้านข้างไว้เนี่ย ที่มาสุก เดี๋ยวยังไม่ฟันธงนะพี่จ่าลองดูข้างในก่อนนะครับ ว่าตัวชิดกำแพงเนี่ยสุกไหม ตัวนี้ สุกครับ นี่ นะ นี่ครับ ตัวนี้สุก พอดีมีสายเข้า <laughs> ต้องไปรับโทรศัพท์นะครับ เอามาดูต่อนะครับ ตัวนี้นะครับถัดปล่องมานิดนึงเกือบถึงฝา ตัวนี้สุกนะครับ สุก เดี๋ยวพี่อยากจะลองล้วงเข้าไปดูด้านหลัง ที่ติดกำแพงด้านหลังนะครับ ตอนนี้ไฟเริ่มแตกพอแป๊ะพอแป๊ะน่าจะยังมีอุณหภูมิสูงอยู่นะครับจะเริ่มติดไฟแล้วนะครับตัวนี้มาดูกันนะครับพี่น้อง ตัวนี้ยังสุกไม่ดีเท่าไหร่ ยังแข็งอยู่นะครับ แต่พวกนี้ถ้าไปเผานะครับ ไฟจะลุกดีถือว่ายังไม่กรอบนะครับยังไม่กรอบ เพียงเพราะว่ามันยังไม่โดนเซรามิกไฟเบอร์นะครับ โอ้โห แต่ตัวใกล้ปล่องเนี่ย สุกนะครับตัวติดปล่องเนี่ยสุกทุกตัวเลย เนี่ยกรอบ ครับอันนี้ผมไม่หนักใจเลยนะพี่น้องถ้าเราหุ้มเซรามิกไฟเบอร์ รับรองได้ครับสุกแน่นอน เพราะว่าตัวที่อยู่ใกล้ปล่องเนี่ย มันร้อนจัดนะครับแต่บริเวณนี้ ถ้าพี่จะหุ้มเซรามิกไฟเบอร์ที่ฝาด้วยด้านในนะครับ ตัวนี้ก็จะสุกนะครับ ดูด้านหลังด้านบน แต่ยังไม่ได้เห็นด้านล่างนะพี่น้องรอให้เอาฟืนออกมาก่อนอันนี้ก็สุกนะครับเป็นเปลือก แต่ตรงกลางบริเวณปล่องเนี่ยสุกแน่นอนครับตัวชิดกับผนังนะครับชิดกับตัวข้างๆเตาเนี่ยยังสุกไม่ทั่วเท่าไหร่นะครับอาจจะต้องใช้ วิธีการเผาอีกรอบหนึ่งนะครับเผาเพื่อให้มัน คายแก๊สออกมาให้หมดนะครับเพราะว่าเมื่อคืนสังเกตจากแก๊สเนี่ยจริงๆแล้วแก๊สมันต้องแรงกว่านั้นนะครับมันต้องแรงต้องฟู เชื่อว่าวันนี้ถ้าเผาอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะครับฟูแน่นอน โอเคเดี๋ยวผมจะเอา พวกนี้นะครับ ยัดเข้าไปข้างในใหม่ เปิดบริเวณ ก็สุกส่วนใหญ่อยู่นะครับสุกส่วนใหญ่อยู่แต่ข้างล่างเราไม่แน่ใจนะครับ ตัวนี้ก็ยังมีน้ำหนักอยู่บ้าง แต่ตรงบริเวณปล่องเนี่ยสุกแน่นอนแสดงว่าความร้อนที่ปล่องใช้ได้นะครับทีนี้เรา ตัวใหม่ที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยจะเป็นลักษณะปล่องคู่นะครับ ความร้อนจะทั่วถึงแน่นอนแล้วก็ด้านข้างบริเวณด้านข้างเนี่ยติด หุ้มเซรามิกไฟเบอร์นะครับนี่ ท่อนใหญ่นะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจุดมันเอาไว้ตรงนี้ เอาไว้ใกล้ปล่อง เปลี่ยน แล้วก็เดี๋ยวเอาฟืนตัวอื่นเข้าไป นะครับซ้ำ เดี๋ยวเจอเซรามิกไฟเบอร์พี่จ่าหุ้มรับรองได้ครับ มาแน่ๆนะครับมาแน่ๆ และมาไวด้วยนะครับ เราจะเอาถ่านกลับไปอันนี้สุกแล้วเอาไว้ด้านนอกนะครับไว้ด้านนอก นี่ อันนี้ก็สุกแล้วก็ เอาไว้แถวๆนี้ นี่ก็สุก เอาไว้ริมๆนะครับ คือเตาเนี่ยถ้า เราทำมันใหญ่เกินไปนะครับพี่น้อง ห้อง อะไร ปล่องเชื้อเพลิงนะครับปล่องเชื้อเพลิงไอ้ปล่องตรงกลางถ้ามันห่างมากเกินไปเนี่ยมันก็ทำให้ฟืนไม่สุกได้นะครับแต่ถ้าอยู่ในระยะประมาณนี้นะครับใกล้ๆเนี่ยแล้วมีการเก็บความร้อนสะสมไว้ด้านหลังนะครับยังไงมันก็มีโอกาสสุกสูงนะครับ เนี่ยตรงปล่องนี่สุกนะครับ ข้างล่างไม่แน่ใจว่าสุกหรือไม่ตรงนี้ ปิดเซรามิกไฟเบอร์ด้วยตรงด้านล่างด้านข้างทั้งหมดนะครับ รวมทั้งด้านบนด้วยด้านบนเนี่ยก็อาจจะออกแบบเป็น ที่รองรับทรายปิดไว้หรือไม่ก็เซรามิกไฟเบอร์ไปเลยนะส่วนตัวนี้เอาไว้ใช้เองนะครับพี่น้องเอาไว้ใช้เองเป็นตัวอย่างต้นแบบ ผมเชื่อมั่นว่าสุกแน่นอนนะครับสุกแน่นอนในรอบที่เรา อัดเซรามิกไฟเบอร์เข้าไปสุกแน่นอนครับถือว่ามาดีแล้วพอถ่านมันออกมาระบบการทำงานปกติแก๊สเกิดทำงานได้ปกตินะครับถือว่า ไม่ผิดหวังนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจากลาพี่น้องไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับกับการทำเตาในรูปแบบต่างๆนะครับแล้วก็รุ่นนี้ถ้าพี่จ่าหุ้มเซรามิกไฟเบอร์แล้วนะครับจะเผามาให้พี่น้องได้ดูกันอีกทีหนึ่งสำหรับคลิปนี้จะลาไปก่อนสวัสดีครับ